เออทำอีกเออทำอีกยกมือไหว้ก่อนเร็วๆเออเออเออ เออ เออเอาไหว้หน่อยขนุน เออ ทำไมถึงต้องอยู่ในกรงเพราะว่าซนมาก เบาะบิ๊กไบค์หมดเป็นคันๆอ่ะ <laughs> เอาหวัดดีก่อนขนุนหวัดดี ขนุนเออเออเออ เออ หวัดดีขนุนหวัดดี ยังบอกให้หวัดดี อยากอยากออกจากกรงทำไงดีนะ หวัดดีเออหวัดดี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  <laughs> ขนุนอันนี้คือน้องหมาขนุน อายุ หนึ่งหนึ่งขวบแล้ว อันนี้อุ๋งอุ๋งนะจ๊ะ นะอนุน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 หวัดดีก่อน ขนุนหวัดดีหวัดดีหวัดดี หวัดดีทำไงขนุน ขนุน